กลายเป็นประเด็นค่ะเมื่อการจัดส่งวัคซีนโมเดอร์นาล่าช้าอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแหละ
อืม
เดิมเนี่ยบอกว่าจะส่งมาเดือนตุลาคมแต่มีความจำเป็นต้องเลื่อนออกไปเดือนตุลาคม พฤศจิกายนมาแน่ๆซิลิคฟาร์มาว่าอย่างนั้นซึ่งการจัดส่งล็อตแรกจะส่งมา 560,000 โดส
ครับ
คุณผู้ชมคุณเจษฎา
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีคนสั่งจองโมเดอร์นาไปเนี่ยนะ
ครับ
10 ล้านโดสจะมาล็อตแรกจริงๆ 560,000 โดส
5 พฤศจิกายนนี้มาแค่ 500,000 กว่าเท่านั้น
จาก 10 ล้านโดสที่สั่งจองกันไปโดยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเคยชี้แจงบอกว่ามีคนต้องการจะฉีดวัคซีนมากเกือบ
อืม
10 ล้านโดส
อืม
แล้วก็มีหน่วยงานที่สั่งซื้อตรงไม่ว่าจะเป็นสภากาชาดไทยและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วย
ครับ
ซึ่งการจัดส่งล็อตแรกนั้นคิดเป็น3% ของความต้องการทั้งหมดเท่านั้น
ทั้งหมดเนี่ยถ้ารวมของราชวิทยาลัยรวมของสภากาชาดด้วยเนี่ยมัน17 ล้านนู่นเลยฮะที่เราสั่งจองไปนะทั้งของปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้า
ทีนี้มันมีสัญญาที่มีการสั่งจองโมเดอร์นาอยู่ 4 ฉบับด้วยกันถ้าไปดูที่คำสั่งซื้อวัคซีนเฉพาะที่ทำสัญญาอย่างเป็นทางการทำสัญญาเอาไว้ 4 ฉบับมีทั้งซื้อตรงแล้วก็ซื้อผ่านหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตลองไล่กันไปดูแต่ละสัญญา
ครับ
ฉบับที่ 1 นำเข้าโดยองค์การเภสัชกรรมสั่งซื้อแทนสมาคมโรงพยาบาลเอกชนและสภากาชาดไทย 5 ล้านโดส ฉบับที่ 2 นำเข้าโดยองค์การเภสัชกรรมจัดซื้อแทนสมาคมโรงพยาบาลเอกชน 3,700,000 โดส ฉบับที่ 3 นำเข้าโดยสภากาชาดไทยโดยตรงเลย 1 ล้านโดสและฉบับที่ 4 นำเข้าโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยตรง 8 ล้านโดส ซึ่งการทำสัญญาทั้ง 4 ฉบับมีเพียงฉบับที่ 2 เท่านั้นนะคะ
ครับ
ที่ได้รับการยืนยันจากบริษัทซิลิคฟาร์มาบริษัทตัวแทนวัคซีนโมเดอร์นาในไทยที่ยืนยันว่าจะส่งวัคซีนมาในปีนี้ก็คือที่องค์การเภสัชกรรมเป็นคนสั่งซื้อแทนโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งล่าสุดบริษัทซิลิคฟาร์มาออกแถลงการอีกฉบับในเดือนเดียวกันบอกว่าจะส่งวัคซีนมาล็อตแรก 560,000 โดสภายในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ขณะที่นายแพทย์เฉลิมหาญพานิชนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนยืนยันข้อมูลเดียวกันบอกว่าล็อตแรกมาแน่ๆ 5 พฤศจิกายนมี 560,000 โดส
ครับ
แล้วล็อตที่ 2 จะตามมาอีก 1,900,000 โดสในเดือนธันวาคม ส่วนที่เหลือจะส่งมาในไตรมาสแรก ไตรมาสแรกคืออยู่ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีหน้านู่นเลยนะคะ
ครับ
นายแพทย์เฉลิมยืนยันว่าวัคซีนล็อตแรกจะกระจายไปยังโรงพยาบาลเอกชนและสภากาชาดไทยอย่างเท่าเทียมกัน ขณะที่ผู้จองวัคซีนกับโรงพยาบาลเอกชนก็ยังกังวลว่าวัคซีนจะถูกกระจายไปยังหน่วยงานอื่นๆเพราะว่าไทยมีหน่วยงานที่สั่งซื้อวัคซีนถึง 3 กลุ่มก็คือโรงพยาบาลเอกชนสภากาชาดไทยและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ ทีนี้ลองไปดูประเทศอื่นๆในอาเซียนกันบ้างใกล้ๆบ้านเรา
อืม
พบว่าไทยเป็นประเทศที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ได้รับโมเดอร์นาล่าช้า สิงคโปร์ได้วัคซีนมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ ฟิลิปปินส์ได้เดือนมิถุนายน
ครับ
อินโดนีเซียเนี่ยได้มาแล้วกรกฎาคมผ่านโครงการโควัคนะคะ
อืม
เวียดนามก็ได้ใกล้ๆกันปลายเดือนกรกฎาคมผ่านโควัคเหมือนกันไทยจนถึงวันนี้เข็มแรก
ครับ
ยังไม่ปักที่แขนใครเลย
อืม
จะมานู่นนะคะพฤศจิกายนมาแน่ๆนะคุณเจษฎา
คาดว่ามาแน่
เขาเลื่อนมาหลายเลื่อนแล้ว สัญญามาหลายสัญญาแล้วนะคะ
ๆครับ
สรุปว่าปักวันแล้วว่า5พฤศจิกายน ข้อมูลจากองค์การเภสัชกรรมชี้แจงนะคะบอกว่าไทยเริ่มกระบวนการเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนโมเดอร์นาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
อืม
จากนั้นมันก็มีดราม่าเรื่องการเซ็นสัญญาล่าช้าเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมแล้วก็คาดว่าจะได้รับวัคซีนจริงๆก็คือพฤศจิกายนเท่ากับว่าไทยใช้เวลาทั้งหมดทั้งการเจรจาการทำสัญญาจัดซื้อการรอคอยการเลื่อนต่างๆใช้เวลาทั้งหมด10
อืม ครับ
เดือน
อ่า
กว่าจะได้วัคซีนนะคะดังนั้นตอบคำถามคุณผู้ชมค่ะวัคซีนโมเดอร์นาล็อตแรกมีความเป็นไปได้ว่าจะกระจายไปยังโรงพยาบาลเอกชนเป็นหลัก
อืม
ตามสัญญาที่มีการจัดซื้อ และคำยืนยันจากบริษัทผู้แทนนำเข้าส่วนการบริหารจัดการระยะต่อไปขึ้นอยู่กับการจัดส่งวัคซีนตามเงื่อนไขของแต่ละสัญญาวัคซีนล็อตแรกถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนก็มีอย่างจำกัด
อืม ครับ
ลำดับการจองของคนที่จองเอาไว้มีลำดับการจองอยู่แล้วตอนนี้ท่านได้ลำดับแล้วคนที่จองแต่ยังไม่รู้ว่าท่านจะมีสิทธิ์มีโอกาสมีรายชื่ออยู่ในล็อตแรก
อ่า ครับ อืม
ที่จะได้มาหรือไม่
ครับลำดับเนี่ยมีแล้วแต่วัคซีนเนี่ยมีหรือยัง
ยัง ค่ะ ยังไม่รวมการบริหารจัดการอื่นๆเช่นสมมติดิฉันจองไปแล้วแต่ดิฉันก็ฉีดเข็ม3ไปแล้ว
ครับ อ่า
แล้วที่เหลือเนี่ยดิฉันจะทำยังไงจะขายสิทธิ์ให้ใคร
อืม
ในเมื่อทุกคนเขาก็ฉีดไปหมดแล้วโรงพยาบาลจะมีตัวเลือกอะไรให้ดิฉันในเมื่อก็บอกว่าดิฉันคืนเงินไม่ได้
อ่า ครับ
อันนี้ต้องถามไปที่โรงพยาบาลเอกชนอีกรอบ
ว่าง่ายๆท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยคนที่จองโมเดอร์นาไปตั้งแต่ ต้นปีที่ผ่านมาหลายคนกังวลเพราะตอนนี้วัคซีนที่เข้ามามีน้อยเหลือเกินมีจำกัดครับ 500,000 กว่าโดสขณะคนที่เขาสั่งซื้อไปเนี่ยมี3เจ้าใหญ่ๆนั่นก็คือสมาคมโรงพยาบาลเอกชนที่จะกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยนะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสภากาชาดไทยนะฮะจะกระจายอย่างไรเบื้องต้นก็ได้รับคำยืนยันจากนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนว่าจะกระจายอย่างเท่าเทียมเท่าเทียมอย่างไรเนี่ยต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะปลายปีนี้เข้ามา2ขยักขยักแรกเดือนพฤศจิกายนขยักที่2เข้ามาในเดือนธันวาคมแต่2ขยักนี้รวมกันก็ยังแค่2ล้านความต้องการของโรงพยาบาลเอกชน9ล้านยอดจองทั้งหมด17ล้านจะกระจายกันอย่างไรเดี๋ยวน่าจะมีความชัดเจนให้และที่สำคัญหลายคนก็มีคำถาม โมเดอร์นาไม่ใช่วัคซีนหลักทางที่เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงแต่เป็นวัคซีนทางเลือกจะบอกว่าเป็นทางเลือกเลยทีเดียวก็ไม่ใช่เพราะเป็นทางเลือกที่เราต้องควักตังค์แล้วเสียตังค์หลายคนก็เลยบอกว่าโมเดอร์นาจริงๆแล้วเป็นวัคซีนบังคับเลือกนะฮะอันนี้ก็
ยังไม่รวมถึงประสิทธิผลประสิทธิภาพของการฉีดวัคซีน อย่าลืมว่าประเทศไทยตอนนี้มีการฉีดอยู่หลายสูตรด้วยกัน
ครับ
และถ้าคนที่เลือกวัคซีนโมเดอร์นาเข้ามาเป็นเข็มกระตุ้น
ครับ
หรือเข็ม 3 แสดงว่าต้องมีคำรับรอง มีคำยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เคาะสูตรก่อน
ว่าใครที่ฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 เป็นอะไร แล้วมาฉีดเข็ม 3 เป็นโมเดอร์นาได้ผลอย่างไรหรือไม่
ครับ
อย่าลืมว่าเข็ม 1 ยังไม่ปักลงไปที่แขนใครเลย ก็เลยยังไม่ได้เริ่มการศึกษาวิจัย
ครับ
ที่ใช้กับคนไทยในบ้านเรา
แต่ที่